ครับก็ขณะที่ผมลองอยู่นะครับผมใช้กับลำโพง 15 นิ้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่างกล้องนะครับแพนมาหน่อยลำโพง 15 นิ้วตัวนี้นะครับที่ผมใช้ test อยู่ ครับเดี๋ยวเราลองไปชมด้านหลังครับที่ผมต่อไว้เนาะเดี๋ยวตามผมมานะ ครับสวัสดีครับผม Golf Music Shop ครับวันนี้วันว่างนะครับมาพบกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับแอมขายดีรุ่น AV-3332 นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของซามิลานนะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวกันอย่างละเอียดอีกสักหนึ่งรอบนะครับให้ลูกค้าเห็นสินค้าได้อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ แกะกล่องสินค้าเลยนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับผมพร้อมทั้งเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเสียงดูก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยครับ ครับตัวนี้เป็นแอมขยายไฟ2ระบบนะครับสามารถใช้ไฟบ้านได้นะครับแล้วก็ไฟ12โวลต์ได้นะครับภายใน1กล่องนะครับก็จะมีสายไฟมาให้1เส้นนะครับเป็นสายไฟแบบนี้นะครับ ด้านในจะมี ตัวกันกระแทกมาให้1ชั้นนะครับลูกค้าแกะมาก็จะเจอแบบนี้เลยครับ รูปทรงนะครับก็จะสวยงามนะครับด้านหน้า จะมีช่องเสียบไมค์มาให้2ช่องนะครับ พร้อมด้วย volume เร่งเบาไมค์นะครับพร้อมทั้งปรับเสียงเอ็กโคไมค์ได้นะครับตัวนี้ ส่วน volume ใหญ่นะครับสำหรับเร่งเบาเสียงเพลงนะครับแล้วก็ปรับเบสนะครับปรับแหลมของเพลงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับมี EQ ถึง5ร่องเสียงนะครับมาปรับแต่งความละเอียดได้อีก1ชั้นกันเลยนะครับส่วนปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มด้านล่างเอาไว้ control ตัวนี้นะครับแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็บลูทูธนะครับแล้วก็สามารถเสียบ SD card ได้ด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผม ครับด้านหลังของเขานะครับจะมีช่องสัญญาณเข้านะครับ AUX มาให้1ช่องนะครับช่องสัญญาณออก output มาให้1ช่องนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นต่อสายลำโพงครับ1ดอกนะครับ2ดอกครับผมก็บวกลบนะครับต่อให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับจัมไฟ12โวลต์นะครับ4แอมป์นะครับขั้นต่ำต้องเป็น12โวลต์4แอมป์นะครับ แอมป์ขยายถึงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลืมบอกนะครับตัวนี้จ้ำบวกลบให้ถูกต้องนะครับผิดไม่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ อย่างที่บอกไปช่วงแรกนะครับก็มีสายตัวนี้แถมให้เสียบเข้าที่ช่องนี้ครับ แล้วก็ไปเสียบเข้าที่ปลั๊กไฟได้เลยครับผม ก็รูปทรงมีประมาณนี้นะครับนี่อันนี้มีเสา FM ให้ด้วยนะครับ สามารถรับ FM ได้นะครับ แต่ถ้าเน้นมากก็ไม่ค่อยแนะนำครับ มันแล้วแต่คลื่นแถวบ้านลูกค้าด้วยเนาะตัวนี้ รูปทรงสวยงามนะครับลองดูรูปทรงนะครับ รอบๆ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์รับประกันของทางบริษัทนะครับ ห้ามฉีกขาดนะครับ ตัวนี้ถ้าฉีกขาดปุ๊บหมดประกันทันทีครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อสายลำโพงนะครับ ว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับผม เราหันด้านหลังมาครับปลั๊กที่แถมให้ไปนะครับ ก็เสียบเข้าที่ช่อง AC 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ลูกค้าทำการต่อสายลำโพงนะครับ เช็คบวกลบให้ถูกต้องนะครับ วิธีการต่อสายลำโพงก็หมุนตัวนี้ออกครับ หมุนออกนะครับ แล้วจะมีช่องเสียบอยู่ด้านนี้นะ ครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลยนะ ทำเช่นเคยครับ หมุนออกนะครับ อีกข้างหนึ่ง แล้วก็หมุนกลับคืนที่เดิมครับ เพื่อล็อกสายให้อยู่ โอเคครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าต่อด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ลูกค้ามาด้านหน้านะครับ ดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับผม เร่งเสียงไว้สักนิดนึงนะครับ เปิดมาครั้งแรกมันจะมีเสียงซ่าๆนะครับ คือตัวนี้จะอยู่ในโหมด FM นะครับ ถ้าลูกค้าจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็ให้ลูกค้ากดที่ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้งนะฮะ มันจะเป็น line in นะครับ line in ก็คือ ช่องสัญญาณเข้าด้านหลังครับ เวลาเรามีเครื่องเล่นเพลงครับ เช่นโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กอะไรนะครับ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ จะเอาสัญญาณเพลงมาเข้าได้ที่ ขาวแดงคู่แรกนี่นะครับ เสียบเข้าไปเลยแล้วก็ ใช้งานได้แล้วครับ แต่ถ้าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธให้เรากดที่ปุ่มนี้อีกหนึ่งทีครับ
Bluetooth mode.
โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เข้าไปที่สัญลักษณ์บลูทูธครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้ารอสักครู่นะครับ เครื่องจะทำการค้นหาชื่อบลูทูธของแอมป์ขยายรุ่นนี้ครับ ก็ชื่อของบลูทูธรุ่นนี้นะครับ KA นะครับ018นะครับ ก็ให้ลูกค้าติ๊กจับคู่ได้เลยครับ
Bluetooth is connected.
โอเค เพียงเท่านี้ครับบลูทูธก็ได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ ให้ลูกค้ากดออกเลยครับ แล้วก็ไปที่ YouTube นะครับ เพื่อทำการเปิดเพลงนะครับ ก็ไปที่ YouTube ได้เลย โอเค แล้วอย่าลืมนะครับ ให้ลูกค้าเร่งเสียงที่โทรศัพท์ของเราให้สุดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหาเพลงสักครู่นะครับ ครับก็ขณะที่ผมลองอยู่นะครับผมใช้กับลำโพง 15 นิ้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่างกล้องนะครับแพนมาหน่อยลำโพง 15 นิ้วตัวนี้นะครับที่ผมใช้เทสอยู่ ครับเดี๋ยวเราลองไปชมด้านหลังครับที่ผมต่อไว้เนาะเดี๋ยวตามผมมานะ ตามมาเลยฮะ นะครับก็นี่ด้านหลังนะครับที่ต่อไว้นะครับ เราก็จะมาดูที่สายลำโพงนะครับเราไล่มาเข้าที่ตู้ 15 นิ้วตัวนี้นะครับ คู่นี้เลยนะครับที่ใช้เปิด โอเคตามนี้นะฮะมาดูที่ตูดแอมครับฉายชัดๆเดี๋ยวผมจะลองเร่งแอมขึ้นนะฮะ อันนี้นะครับจะให้ลูกค้าดูกันแบบชัดๆนะครับว่าของเรานะครับไม่ได้ต่อพ่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จ้ำตรงเข้ากับตัวลำโพงเลยครับก็คุณภาพเสียงจะประมาณนี้นะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ ซื้อไปใช้กับดอกที่เล็กกว่านี้นะครับก็อาจจะเสียงไม่ได้ขนาดนี้นะครับมันก็เบาไปตามขนาดของดอกนะครับแต่ที่ผมใช้เทสคือ15นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับเดี๋ยวลองฟังเสียงระยะไกลๆดูหน่อยนะฮะ ออกไปถ่ายตรงนี้ ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เสียงผมก็เร่งไว้ที่ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับเสียงคุณภาพเสียงก็จะได้ตามที่ได้ยินเลยนะครับ ส่วนเบสนะครับเบสจะอยู่ที่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ส่วนเสียงแหลมนะครับผมเร่งมาที่ mid เลยไอ้ mix เลยนะครับคือสุดเลยนะครับผม ส่วน EQ ก็จะปรับแต่งไว้ประมาณนี้นะครับ คุณภาพเสียงถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงไมโครโฟนให้ลูกค้าดูด้วยนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะเอาไปร้องคาราโอเกะนะครับแอมตัวนี้ก็ตอบโจทย์อีกเช่นกันนะครับกับงบ ประมาณเพียง995 บาทนะครับทางเพจของเราจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงไมค์กันเลยนะครับผม เดี๋ยวช่างกล้องถือให้ผมหน่อยครับ ตัวนี้นะครับไมค์ที่ผมจะใช้ test นะครับ ก็จะเป็นไมค์รุ่น ML 519นะครับ เป็นแบรนด์ของซามิลานนะครับผม จะใช้ไมค์ตัวนี้ test นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับไมโครโฟน ลูกค้าท่านใดสนใจดูเพิ่มเติมหน้าเพจได้นะครับ มีรายละเอียดบอกอยู่ พร้อมทั้งคลิป test เสียงนะครับ มีให้ชมเลยตัวนี้ นะครับ โอเคครับ มาทดสอบเสียงไมค์กันเลยครับ ก่อนเสียบนะให้ลูกค้าเบาสีแดงลงก่อนนะครับ ก่อนเสียบไมค์ ผมจะเสียบไปที่ช่องหนึ่งนะครับ
เช็คเช็ค เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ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 
ตัวนี้นะครับสามารถปรับ Echo ได้ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume เร่งเบาไมค์นะครับ
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับสวัสดีครับทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เดี๋ยวเราจะมาลองที่ช่อง2นะครับ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ครับก็คุณภาพเสียงไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเอาไปร้องคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ โอเค ก่อนปิดท้ายเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเสียงเพลง ลูกทุ่งดูบ้างนะครับ เป็นคาราโอเกะ